Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็มีในส่วนของตัว Luna Classic เนาะ XRP นะครับแล้วก็ Bitcoin แล้วก็ข่าวสารอื่นๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัว Luna Classic เนาะถึงความคืบหน้า แล้วก็ประกาศที่ทางตัว TFL ได้ประกาศออกมานะครับถึงแม้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะติดตามในช่องของเรา แล้วก็ทำในส่วนของตัวพวกกระเป๋าอะไรพวกนี้ไปแล้วถูกไหมครับการโอนย้ายถ่ายเทหรืออะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปติดตามสิ่งที่เขารายงานออกมาวันนี้ครับว่าเขาเนี่ยมีความคืบหน้ายังไงเนาะสำหรับในส่วนของตัว TFL ที่เขาเนี่ยจะยกเลิกใช้ในส่วนของตัว Station Wallet นะครับ แล้ววันนี้นะครับในส่วนของตัว Terra Luna นะครับเขาก็ได้ประกาศออกมาเขาบอกว่าเรียนชุมชน Luna ทุกท่านนะหรือในส่วนของตัว Terraform Lab นะครับยังคงดำเนินการต่อไปด้วยการหารือกับบุคคลภายนอกเนาะเพื่อที่จะเข้ามาครอบคลุมหรือว่าซื้อกิจการหรือว่านำมาดำเนินการผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการบางส่วนของตัวเขาไปเนาะอย่างไรก็ตามนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุยกันแล้วไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ยเขาบอกว่าเราอาจจะปิดตัวผลิตภัณฑ์เหล่านี้ลงภายในวันที่ 30 ตุลาปี 2024 ก็คือตามที่ศาลก็ให้deadline ไว้แหละครับ ซึ่งสิ่งนั้นนะครับมันก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือในส่วนของตัว Enterprise นะครับ2ก็คือตัว Warp นะครับ Protocol เนาะแล้วก็ตัว Station Wallet นะครับแล้วก็ Alliance Hub นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาจะปิดตัวลงไปนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Service เนาะก็คือการบริการนะครับหนึ่งเลยครับก็คือตัว Finder Block Explorer นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Foundation เนาะแล้วก็ตัว IBC Relay นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัว Mantlemint นะครับ FCD and API Service นะ ก็คืออย่างที่เราเคยคาดเดาไว้ก่อนนะดูครับว่าถ้าเกิดว่าเขาจะดิ้นเนี่ยเขาจะต้องหาคนเข้ามาซื้อเนาะซึ่งหลายคนก็บอกว่าเออ Binance สนใจหรือเปล่าถ้า Binance สนใจ Binance จะมาซื้ออะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวถ้าเกิดว่าเจรจากับบุคคลภายนอกแล้วเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จนะครับคือแบบไม่มีชุมชนมารับช่วงต่อเหมือน Luna Classic นะที่ Luna Classic เนี่ยมีชุมชนมารับช่วงต่อใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่มีมารับช่วงต่อเขาก็ต้องปิดตัวลง แต่ถ้าเกิดว่าเจรจาเป็นผลเขาก็คงจะเปิดให้บริการต่อไปนะแต่สำหรับใครนะครับที่ไม่รู้อนาคตไม่แน่ไม่นอนหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมก็ได้ทำคลิปในส่วนของตัวย้ายกระเป๋าในส่วนของตัว Terra Station ไปยัง Keplr ไปยัง Galaxy Station ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไปทำตามนะในส่วนของตอนนี้เขาได้แก้ปัญหาอะไรต่างๆ เหล่านั้นมาแล้วนะครับ หรือไม่บางทีนะครับ Binance อาจจะเข้าไปซื้อก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าตามที่เราได้งานข่าวไปนะครับ ตัว Terra Station ที่มันมีปัญหามันไม่สามารถโอนออกได้หรือว่า swap ได้หรือไม่สามารถทำอะไรได้เลยถูกไหมครับมาเป็นเวลานาน ตอนนี้ในส่วนของตัว Binance แล้วก็ในส่วนของ Allnode นะครับเขาก็ไปทำการแก้ไขแล้วเนาะซึ่งที่จริงแล้วมันควรจะเป็นหน้าที่ของ Developer นะครับแต่ว่าก็รับปากไปแล้วก็ทำไม่ได้แต่สุดท้าย Binance เนี่ยแล้วก็ Allnode เนี่ย take action เข้ามาเองนะครับแล้วก็ตอนนี้สามารถที่จะโอนย้ายถ่ายเท Swap ได้แล้วนะครับ ซึ่งการที่เขาทำให้แค่โอนย้ายเอาเงินออกได้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอเคดีแล้วนะ แต่สิ่งที่มันน่าสังเกตไปมากกว่านั้นคืออะไรก็คือเขาไปทำระบบอื่นๆ ให้มันสามารถเข้าไปใช้งานได้ต่อไม่ว่าจะเป็นระบบฝากอะไรพวกนี้ หรือแม้แต่กระทั่งในส่วนตัว swap หรือว่าการตรวจดูธุรกรรมอะไรแบบนี้เนาะซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากที่จะได้หรือว่าอยากที่จะพัฒนาต่อ ผมคิดว่าเขาไม่น่าที่จะเปลืองเงินนะครับหรือว่าเปลืองทรัพยากรเสียเวลาไปบำรุงรักษาระบบอื่นๆหรอกเอาแค่แบบถ่ายโอนเงินออกได้พอสำหรับคนที่ลืมรหัสลืมวลีอะไรพวกนี้ถูกไหมก็โอนไปสมัครกระเป๋าใหม่ตัว Keplr ตัว Galaxy Station หรือว่าโอนไป Binance อะไรแบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปบำรุงรักษาระบบอื่น แต่เนี่ยเขาทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าหรือว่าเขาเนี่ยอยากที่จะซื้อหรือเปล่านะก็เลยทำแบบ อย่างอื่นไปด้วยแล้วก็วันหลังมาซื้อมาปุ๊บก็ใช้ได้เลย เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับใหม่แกะกล่องไปเลยนะ ซึ่งนะครับก็อาจจะมีคำถามในใจของหลายๆคนบอกแล้ว Tag to Card อะไรยังไม่เสร็จสมบูรณ์อีกหรอ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับที่จริงแล้วนะครับตามกำหนดกฎเกณฑ์มันควรจะเสร็จนานแล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนจะว่ามันจะยากมากกว่าที่คาดการเอาไว้เนาะเลยไม่สามารถที่จะทำให้ระบบมันกลับมา on ได้ หรือว่าในส่วนของตัวการฝากการถอนที่เกี่ยวข้องกับ งานที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัว Terra Station ด้วยนะครับ มันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกเนาะที่ทำไม Binance หรือว่า Allnode เนี่ยเขาไม่ไว้ใจแล้วเขาก็ take action ลงมาเองแล้วก็ทำเองนะครับ ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะโอนเงินโอนย้ายถ่ายเทแล้วก็สามารถที่จะ swap อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะโอเค การที่เข้ามา action เองแบบนี้ ก็ถือว่าเกินความคาดหมายนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะประเมินแล้วแหละนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเลยเวลาไปแล้ว ตัว Tag to Card ก็ไม่สมบูรณ์นะครับก็เขาคงประเมินไปแล้วแหละ เพราะว่าเขาเป็นมืออาชีพเนาะก็เลยลงมา take action ตรงนี้นอกเหนือจากที่มีการคุยกันไว้โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับชุมชนเนาะส่วน Tag to Card ที่จะให้มันเสร็จสมบูรณ์เนี่ยก็ให้เขาค่อยทำไปนะเพราะตอนนี้ก็คือเงียบกริบไปเลยนะครับ แล้วก็นะครับตอนนี้กลไกดูแลโมดูลการกำกับดูแลธรรมาภิบาลของ KYC นะครับตอนนี้ของตัว BLV Lab นะครับก็ได้เป็นผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งตัวนี้หมายถึงอะไรนะครับตัวนี้จะเป็นให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาผ่านการ KYC ได้ แล้วมันก็จะมีการคาบเกี่ยวในการรับทำงานด้วยนะ แล้วมันคือยังไงหมายความยังไงหมายความว่านักพัฒนาคนที่เขาโวยวายเรื่องไม่อยาก KYC เนี่ยตอนนี้นะครับเขาก็มีหนทางใหม่เนาะที่จะทำงานก็คือว่าเขาจะทำงานนะครับแล้วก็ให้งานเนี่ยกับในส่วนของตัว BLV หรือว่านักพัฒนาคนอื่นไปนะครับหลังจากนั้นครับคนเหล่านี้เขาก็จะไปทำต่อตรวจสอบต่อนะครับแล้วก็เอามาผ่านเขาอีกทีนึงเหมือนกับว่าเขาเป็นนายหน้าอะไรแบบนี้นะกันซึ่งตัวนี้ข้อเสนอเนี่ยมันก็สามารถที่ใช้งานได้ด้วยเพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่อยากที่จะเปิดเผยตัวตนไม่อยากจะ KYC อะไรก็ตามแต่นะแต่นะครับในส่วนของตัวการที่ทำแบบนั้นนะครับก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยนะก็คือไม่ใช่ว่าก็เหมือนกับการ KYC ครึ่งตัวนั่นแหละครับก็คือเหมือนกับทำงานแล้วก็ฝากคนอื่นก็ส่งอะไรแบบนั้นนะ ก็ถือว่าดีครับเพราะว่าเราก็มีนักพัฒนาเพิ่มขึ้นนะเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปถึงในส่วนของตัวข่าวอื่นนะครับผมขอพามาดูในส่วนของตัวหุ้นของตัวจีนก่อนเนาะเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยจีนเคยเป็นคนที่มีมหาอำนาจและว่าถือครอง Bitcoin มากที่สุดเนาะแต่หลังๆมาเนี่ยเขาก็สูญเสียอำนาจตรงนั้นให้กับตัวอเมริกาไปเนาะแต่ตอนนี้ครับรู้สึกเหมือนว่าหุ้นของจีนเนี่ยกำลังกัดขึ้นมาเนื่องจากว่านะครับจีนในส่วนของตัวจีนเนี่ยเขาเป็นรัฐคอมมิวนิสต์อยู่แล้วถูกไหมครับการอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาทำให้ตลาดมันดีมากขึ้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่มันสามารถทำได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถทำได้เลยเนาะไม่ต้องแบบไปคิดเยอะอะไรแบบนั้นนะครับแล้วเขาก็มีเม็ดเงินค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นผลดีแค่หุ้นเท่านั้นนะครับมันก็เป็นผลดีกับคริปโตนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ยินข่าวเนาะว่าจีนอัดฉีดเม็ดเงินคริปโตจะบูมอะไรเงี้ยก็น่าจะนึกภาพออกนะซึ่งตอนนี้ตามที่เพื่อนเห็นกราฟนะมันก็ค่อยๆกลับขึ้นมาแล้วนะครับและการที่จีนสูญเสียอำนาจไปแบบนั้นครับแน่นอนครับเขาไม่ยอมแน่ๆเพราะเขาจะต้องทวงคืนอำนาจนั้นกลับมาแน่นอนครับเดี๋ยวเขาคงที่จะทยอยเก็บแล้วก็ควบคุมในส่วนของตัว Bitcoin หรือว่าคริปโตกลับคืนมาแน่นอนเพราะว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนว่ามีข่าวว่าจีนเนี่ยกำลังจะปลดล็อกการขุด Bitcoin แล้วก็การครอบครอง Bitcoin นะเนื่องจากว่าในส่วนของฮ่องกงเขาก็เปิด ETF อยู่แล้วถูกไหมครับแล้วก็ตอนนี้กำลังขยายทำให้จีนแผ่นดินใหญ่นะสามารถที่จะซื้อกองทุน ETF ได้ผ่านฮ่องกงเข้าไปด้วยนะครับโอเคก็ถือว่า Bank of China ตอนนี้ก็คือว่ากำลังบวกขึ้นมานะ ทีนี้นะครับผมก็พาไปดูอะไรที่มันพุ่งดีๆกันบ้างนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะทองคำก็ทำสถิติใหม่นะครับซึ่งนะครับตอนนี้ทองคำก็ทำสถิติใหม่นะครับส่วน Bitcoin ก็พุ่งขึ้นกว่า 8% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะตอนนี้ทองคำกำลังพุ่งแบบสุดๆเลยนะเพราะว่าราคาทองคำนะพุ่งขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะวันนี้เพิ่มขึ้น 28% นะครับในปี 2024 เนาะแล้วก็กำลังไต่อยู่ในระดับที่แบบโอ้โหค่อนข้างที่จะดีเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับเราบอกว่าทันทีที่ทองคำเนี่ยถึงจุดสูงสุดหรือเราเรียกว่า all time high นะหลังจากนั้นตัว Bitcoin จะไปแต่ตอนนั้นครับทองคำมันขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วเราบอกว่าทำไม Bitcoin ยังไม่ไปสักทีที่ไหนได้ครับมันยังมี all time high ใน all time high ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมตัว Bitcoin ยังไม่ไปนะเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดทองคำขึ้นไปปุ๊บจะลงมาเนี่ยตาต่อไปคือของ Bitcoin อะไรแบบเนี้ยก็คือว่าตอนนี้ยังไม่จบรอบของเขานะหรือว่ารอบนี้ก็ยังไม่จบรอบของเขาอีกยังมี all time high ใน all time high ให้ทองคำได้ขยับขึ้นไปอีกหรือเปล่ายิ่งทองคำขึ้นสูงเท่าไหร่โอกาสที่ Bitcoin จะขึ้นสูงตามนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นสูงได้มากครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ทีนี้เราก็มาดูเกี่ยวกับ Bitcoin กันบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่า Bitcoin ถึงจุดสำคัญหลัง Halving นะครับเตรียมเกิดการระเบิดหรือว่าปะทุเหมือนกับปี 2020 หรือเปล่านะ ซึ่งนะครับจากข้อมูลล่าสุดเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยถึงจุดสำคัญ 161 วันหลังจากการ Halving ในเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับสะท้อนให้เห็นถึงช่วงเวลาสำคัญจากปี 2020 เนาะเหมือนที่กระแสของ Bitcoin กำลังเริ่มสะสมอีกครั้งกราฟอันนี้มาจากในส่วนของตัว Rick Capital นะครับซึ่งเขาเน้นย้ำถึงความสอดคล้องของเรื่องนี้นะครับโดยระบุในปี 2020 เนาะ ราคาของ Bitcoin เนี่ยเริ่มมีการเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญหลังจากการ halving เมื่อผ่านไปแล้วประมาณสัก 160 วันนะครับ ซึ่งตอนนี้ Bitcoin นะครับกำลังทำแบบนั้นอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นนะครับว่าในปี 2020 เนาะว่าเขาทำอะไรอยู่บ้างนะครับ เราจะรู้ได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้วงให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ครับกับตรงนี้ครับคือคล้ายกันมากครับ ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะผ่านแนวนี้ไปได้นะครับ Bitcoin เนี่ยก็จะเป็นขาขึ้นแบบเต็มตัวเหมือนตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็รอให้เกิดแบบนี้อยู่ ซึ่งถ้าเกิดมันเกิดนะครับเขาบอกว่าโอกาสที่มันจะไปก็มีสูง เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เมื่อวานที่เราได้ทำข่าวไปถูกไหมครับว่า Bitcoin เนี่ยตั้งทรงแล้วนะคือลักษณะคล้ายๆเดิมในปี 2020 หรือว่าช่วงโควิดตอนนั้นเลยครับว่าเขาเนี่ยเตรียมที่จะพุ่งเนาะซึ่งเขาบอกว่าการที่ Bitcoin เนี่ยมันลงมาแบบนี้ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นแดงๆนะครับมันก็เป็นรูปแบบเดิมของเขา แต่ว่าสัญญาณตอนนี้มันสิ้นสุดลงแล้วเนื่องจากว่าการที่ราคา Bitcoin เนี่ยมันพุ่งขึ้นมาได้แบบพาราโบลาตอนนี้มันเป็นตัวยืนยันว่าโอเคฉันเนี่ยจะทำตามรอยเดิมแบบที่ฉันเคยเดินมาอะไรแบบนี้นะซึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitwif เอ่ย Bitstamp เอ่ยนะครับก็รายงานข่าวแบบนี้ออกมาเหมือนกันนะครับหลังจากรายงานออกมานะครับที่บอกว่า Bitcoin มันจะพุ่งหลังจาก161 วันไปแล้วเนี่ย มันอาจที่จะไปอยู่ 1 ล้านหรือประมาณสักแสนดอลลาร์อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะถึงเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะไปได้สูงแค่ไหน ก็ขอให้มันไปได้สูงสุดๆแล้วกันนะครับ แต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ Plan B ก็เชื่อว่า Bitcoin เนี่ยเตรียมจะทะลุพุ่ง all time high แบบเดียวกับปี 2020 เหมือนกัน ซึ่งนะครับ Plan B เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันนะครับตอนที่มันลงไปปรับฐานอยู่ที่ประมาณสัก 60,000 เนาะซึ่งมันคล้ายๆกับการทำใกล้ๆ 10,000 ดอลลาร์ในปี 2020 เลยนะครับตอนนี้นะครับ 60,000 หรือ 10,000 เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบใหม่นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตเห็นในกราฟที่ผมให้ดูเนี่ยก็คือว่าสีเหลืองๆที่เขาทำให้ดูนะครับคือตอนนั้นอ่ะมันขึ้นมาถูกไหมแบบขึ้นไปเหมือนกับ 73,000 ตอนที่เราเพิ่งเจอมาล่าสุดแล้วมันก็ร่วงลงมาครับหลังจากนั้นพอมันพักดูตรงนี้คือออกข้างแล้วก็พักตัวมาแบบเนี้ยหลังจากนั้นครับมันถึงจะกระชากขึ้นไปคือคนเบื่อแบบเบื่อมากๆโอ้ยฉันไม่เอาแล้วกับโลกคริปโตนะทำไมมันไม่ไปสักทีเนาะไปเล่นหุ้นดีกว่านะครับ 8% ต่อปีนะแต่ Bitcoin ขึ้นมา100 Luna ขึ้นมา 2,000 ต่อปีเงี้ยโอเคมันก็แบบอาจที่จะช้านะครับหรือบางครั้งบางทีนะครับอาจที่จะไม่ทันใจเนาะบางคนก็ไปโดดเล่นเหรียญมีมอะไรแบบนี้นะครับนั้นก็แตกต่างกันออกไปเนาะซึ่งลักษณะการลงทุนของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเรารอได้นะครับอาจที่จะได้เห็นนะครับการพุ่งขึ้นแรงๆของ Bitcoin ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ความมั่นคงแล้วก็ไม่ได้เสี่ยงมากเหมือน Bitcoin หรือว่าคริปโตนะครับก็หุ้นก็ถือเป็นอะไรที่ดีนะส่วนสุดผมเองนะครับผมก็เคยเปิดพอร์ตหุ้นให้ดูแล้วนะครับอาจที่จะไม่ได้เยอะอะไรนะครับแต่ก็นั่นแหละครับเติบโตครับแต่ว่าเติบโตช้ากว่า Bitcoin นั่นเองครับ ซึ่งนะครับตอนนี้นักวิเคราะห์อย่างคุณแพนบีเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยกำลังผ่านช่วงน่าเบื่อของวัฏจักรตลาดซึ่งตามประวัติศาสตร์แล้วมันเนี่ยจะมุ่งไปสู่การพุ่งทะลุอย่างรุนแรงเขาบอกว่าช่วงเวลาสีเหลืองที่น่าเบื่อตามที่เขาได้เขียนให้ดูในกราฟแบบนี้นะครับในปี 2013 2017 หรือว่าปลายปี 2020 เนี่ยที่เป็นช่วงสั้นๆเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยออกไปเนาะถึงแม้ว่าเราจะมีบทเรียนมาให้ดูแล้วก็ตามนะก่อนหน้านี้ถูกไหมครับว่าเฮ้ยมันเกิดคนน่าเบื่อปุ๊บคนออกแล้วมันจะพุ่งต่อมาครับเรารู้แล้วโอเคมันเคยเกิดแบบนี้นะมันจะออกข้างก่อนนะทำให้คนเบื่อนะแล้วพอคนเบื่อปุ๊บมันจะขึ้นเรารู้แบบนี้อยู่แล้วครับแต่สุดท้ายเราก็ทนไม่ได้แล้วเราก็ออกไปเนาะพอราคามันขึ้นเราโดดตามมาปุ๊บรอดอยเราก็ต้องรอวัฏจักรรอบใหม่อีก4ปีข้างหน้าอะไรแบบนี้มาแก้ดอยซึ่งบางครั้งบางทีมันก็โอ้ตอบยากจริงนะเพราะว่ามันอยู่ที่ใจนะครับอยู่ที่ใจเลยว่าเราทนได้มากน้อยแค่ไหนเนาะก็ถือว่านักวิเคราะห์หลายคนนะครับกราฟหลายๆตัวก็ชี้ไปในทางเดียวกันนะว่าตอนนี้ Bitcoin กำลังตั้งทรงคล้ายๆปี 2020 แล้วก็เตรียมที่จะลุ all time high ขึ้นไปหลังจากนี้นะครับการเลือกตั้งใกล้เข้ามาการอัดฉีดเม็ดเงินของจีนนะครับแล้วก็ โดนัลด์ทรัมป์ถ้าเกิดว่ามีนโยบายอะไรเข้ามาก็น่าจะเป็นตัวหนุนทำให้รูปแบบนี้คำพูดนี้สามารถที่จะเป็นได้จริงก็เป็นได้นะครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว XRP บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้นักวิเคราะห์ชื่อดังคาดว่า XRP เตรียมนะครับคลื่นลูกที่ 5 พร้อมพุ่งประมาณสัก 3.4 ดอลลาร์นะซึ่ง XRP เนี่ยตัวผมเองก็พยายามที่จะเก็บอยู่นะเนื่องจากว่าเสียดายนะรอบก่อนที่มันหายไปไม่เป็นไรครับแต่เราเริ่มเก็บใหม่ทยอยเก็บใหม่เนาะ ซึ่งนะครับนักวิเคราะห์เขาบอกว่าตอนนี้ราคา XRP เนี่ยใกล้ที่จะระเบิดฟอร์มครั้งใหญ่นะหลังจากที่เคลื่อนตัวเป็นแนวราบก็คือออกข้างมานานเพื่อนๆสังเกตเห็นถูกไหมครับตรง เส้นตรงนี้นะครับคือมันออกข้างมานานครับเขาบอกว่าเตรียมตัวที่จะกระชากขึ้นไปแบบนี้แล้วนะ เขาบอกว่าทันทีที่การเคลื่อนตัวแบบนี้มันจบลงนะครับมันจะทำให้ XRP เนี่ยสามารถที่จะตัดหรือว่าทะลุแนวต้านออกไปได้นะครับซึ่งตอนนี้ตัวที่เป็นแนวรับสำคัญอย่างตัวฟิโบนัชชี 1.618 เนี่ยก็สามารถที่จะเอาอยู่เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันผ่านตรงนี้ไปได้แล้วสร้างเวฟที่ 5 เนี่ยมันจะเกิดทำให้ XRP เนี่ยสามารถพุ่งไปที่ประมาณสัก 3.4 ดอลลาร์ได้ซึ่งตอนนี้โอกาสที่มันจะเป็นแบบนั้นได้ก็มีสูงนะครับเนื่องจากว่าคดีความของ XRP เรื่องราวต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาก่อนหน้านี้มันคลี่คลายออกไปแล้วถึงตอนนี้ไม่มีตัวถ่วงไม่มีโซ่ตรวนที่คอยค้ำเขาอยู่การที่เขาจะกระชากขึ้นไปเกินกว่าจินตนาการที่เราจินตนาการได้ก็อาจที่จะเป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่านะครับตอนนี้นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าราคาของเขาถึงแม้จะอยู่ประมาณสัก12 บาทตอนนี้ถึงแม้อาจที่จะไป60 บาทหรือว่า100 บาทในอนาคตก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัว XRP นะเขาบอกว่ากำลังจะทำคลื่นลูกที่ 5 นะเรามารอดูกันนะครับ เอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ